สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์บริษัทฝันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพา เอฟ ซี มาแกะกล่อง นะมารีวิว ชุดอุปกรณ์ต่อพ่วง ชุดอุปกรณ์ลากจูงนะครับสำหรับ รถกระบะ Toyota Revo Rocco คันนี้ครับผมเดี๋ยววันนี้สั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับผม อุปกรณ์ต่อพ่วงตัวนี้ใช้สำหรับลากจูง ว่าจะเป็นลากเรือลากเทรลเลอร์หรือว่าลากอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมสามารถ ใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ สั่งมาแล้วครับผม ราคาอยู่ประมาณ ห้าพัน เก้าร้อย บาทนะครับผม ตัวนี้รวมส่งนะราคานี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ชุดนี้ เป็นสินค้า แท้เลยนะครับผมนี่ เป็นชุดคานลาก อของ Toyota Revo นะครับตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ ท่านใดที่กำลังมองมองกันอยู่ครับผมส่งมาถึงปลายทางแล้วนะครับผมเอาเดี๋ยวเราจะทำการแกะ ดูว่า เจ้าอุปกรณ์ ลากจูงตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยว มาดูกันนะครับอ่ะเราอยู่กับน้องชินจังอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ
วันนี้
ซี ทุกทุกท่านครับ
โอ้โหชินจังจะมาเป็นคนแกะกล่องใช่ไหม
แกะครับ
<laughs> เอาเดี๋ยวให้ชินจังแกะดูครับผม แกะเบาๆนะลูกเอ้ย เอาชิ้นแรกครับผม เดี๋ยวจะมาแกะกล่องดูครับ เขาให้อะไรมาบ้างครับผมราคา อ่า ห้า พันเก้าร้อยบาทครับชุดอุปกรณ์ลากเรือ นี่ครับ <coughs> นี่คืออะไร ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้
เอาตัวใหญ่ออกก่อน
มีอยู่สามชิ้นเลยนะครับเอาเดี๋ยว อ่าแกะ ตัวใหญ่ก่อนเอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ก่อน
อืม เดี๋ยวให้น้องชินจังแกะตัวใหญ่ครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับผม ตอนนี้เราใช้เวลาแกะประมาณ ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับยอมรับได้เลยว่า สินค้าเขาในแพ็คมาตรฐานมากนะครับ โอ้โห
เพชรได้อึดทนจริงๆ
<laughs> แพ็คได้ดีมากครับดีแต่ป้องกันการถลอกนะครับ เอาครับผมตอนนี้ก็ ออกมา เริ่มเห็นเนื้อเหล็กแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับผมว่าจะ สวยขนาดไหน ช่างใหญ่ช่างใหญ่
โอ้โหกว่าจะแกะได้ก็ยากลำบากเหมือนกันนะ
นี่ครับผมของแท้ L W N นะครับ โอ้โห โอ้โห
เสร็จแล้วครับ
สวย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  เอาหาได้ชิ้นชิ้นชิ้นที่หนึ่งนะครับชิ้นใหญ่ มันจะลักษณะเอาจะเอาไหนหมุนสลับมานี่นายกสลับมาสิ อืม ไหน นี่ไม่ตั้งมานี่หนักไหม
เคยเหลือบ่
<laughs> เอา ไม่ใช่มันต้องหมุนมานี่ต้องกลับกลับมาอีก ก <coughs> ลับมาพลิกพลิก มันถึงจะถูกทรงมัน
อ๋อ
อืม และ เอาละ นี่คือชิ้นแรกครับผม ชิ้นแรกก็ประมาณนี้เลยนะครับเอาชิ้นที่สอง อันนี้ชิ้นที่สอง อ๋อตัวนี้จะเป็นตัวสลัก หัวลูกบอลนะครับ โอ้โหเงาวับเลย
อ้าวในอีกอันหนึ่ง
ของแท้ครับผมของแท้โอ้ เอามาชิ้นที่สาม
ลุ้นกันครับผม
ชิ้นที่สามครับ เป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะครับผม บ้านๆจริงๆนะครับ เราจะตั้ง กันที่ ด้านล่างของท้ายรถนะครับ เดี๋ยวให้เด็กชายชินจัง รีวิวชิ้นที่สามครับผม ชิ้นที่สาม
นี่ตัวสลัก
อ๋อมีสลักนี่ด้วย สลักล็อก โอ้ ตัวนี้ใช่ไหม ชิ้นชิ้นที่เดี๋ยวมันจะมี
นี่ไงน็อตข้างหลัง
น็อตน็อตล็อก ยัดเข้าไป อ๋อ นี่ครับแล้วตัวนี้ จะประกบนี่ใช่ไหม
ตัวนี้ก็น็อตสี่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเออนั่นแหละใช่ใช่ใช่ เอาเดี๋ยว เราจะทำการติดตั้งดูครับผมว่าจะออกแบบมา อ่าแจ๋วขนาดไหนครับผมติดตาม คลิปนี้ครับผม อ่ะเราก็เอา อ่า ชุดพ่วงลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็มาดูระดับของตัวยึดน็อตนะครับ เขาก็จะมีมาให้เราประกบนะครับ ไอ้จางดูด้วยนะไอ้ไหนน็อตไอ้ตัวไหนที่เป็นน็อตของมันอ่ะใส่น็อตตรงไหนตรงไหนบ้าง จำไม่ได้เปล่า
จำได้ นี่สองตัวหลัง
แหวนอยู่ตรงไหนอะไรไง เราก็มาดูนะครับจุดยึดของ เจ้าตัว
นี่ตัวหน้า
รถ รถยนต์ของท่านนะครับมันก็จะมี คัสซียื่นออกมานะครับ
ยัง
ไหน
ยังงี้บ่
ไอ้มาสอดสอดไปข้างบน แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้เอามาให้โชยดูนี่ โชยดูหน่อยอ่าตัวนี้เอาน็อตมันเอาออกได้ไหม
ออกได้
เอาน็อตออกก่อนแล้วก็สวมไป
น็อตไอ้นี่เด้น็อตเขาเชื่อมมาเลย
เชื่อมไว้เลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราเอา น็อตออกก่อนครับผม ตัวนี้จะต้องไปประกบอยู่กับคัสซีของตัวรถนะครับ ต้องถอดออกไปประกบก่อน ตัวนี้จะมี แหวนกันคลายมาให้แล้วก็แหวน ตัวนี้
ติดน็อตสองตัวครับ
ถอดออกให้หมดเลย พอเราเอาน็อตออกเสร็จนะครับเราก็ยกตัวนี้ออกมา ตัวนี้ตัวนี้ก็จะขึ้นไปอยู่ที่คัสซีด้านบนนะครับกบ ประกบด้านบนแล้วก็หย่อนลงมานะครับ เอานะครับหลังจากที่เราใส่แล้ว มันมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมเพราะว่า น็อตตัวนี้เขาเขาเชื่อมเขาเชื่อมล็อกไว้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถสอดเข้าได้ต้องต้องเจีย
แกะออก
เจียออกครับเจียออกสองตัวน็อตสุดท้ายข้างหลังเนาะ
ครับผม
นี่ ตัวนี้ เจียออกครับ แต่ทีนี้เราก็สวมไปถ้าของรีโวนะเพราะว่า มันติดปัญหาก็คือ
ติดไอ้ตัวนี้น็อตตัวนี้
น็อตตัว
ตัวนี้ครับ
คัสซีใช่ไหม
ครับผม
มันมันยังอยู่เพราะถ้าเราถอดถอดถอดน็อตคัสซีแล้วมันถอดไม่ออกนะครับ
ถอดตัวนี้
เราก็เลยต้อง แก้ปัญหาโดยการที่เอาตัวที่เชื่อมตายไว้นี่แต่ถ้าบางเจ้าไม่มีไม่มีเขาเชื่อมไว้ก็ดีครับผมใส่น็อตไปเลยนะครับจบไม่ต้องเชื่อม แต่บางบางร้านเขาอาจจะเชื่อมมาก็ต้องแก้ปัญหานะครับเอา
เดี๋ยวจะลองใส่ดูครับ
เอาลองใส่ดูสิ
น่ะ
นี่ลงตัวเลยเนาะ
พอดีครับ
พอดีเลยนะครับ ทีนี้ก็ใส่น็อตตัวผู้ไป เอาละ ใส่หัวแบนไหนหัวแบน หัวที่เราเจียไว้อะหันให้ถูก ใช่ไหม เอาเอาหัวไหนหัวที่เราเจียไว้หัวไหน เอาน็อต
นี่
ไหนเอาลงได้ไหมถ้าเราไม่ลงเราไปเจียอีก ไปเจียอีกไป ไปเจียอีก ตอนนี้เราก็ยึดน็อตเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้ ยึดกับคัสซี โอ้โหไม่ต้องมีการ ดัดแปลงอะไรมากเลย
ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
นี่ครับ อ่ะตอนนี้ก็ เราได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะออกแบบมาในลักษณะตัวนี้เลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ลากเทรลเลอร์ ตัวนี้ก็หัวลูกบอลนะครับ อันนี้ก็แจ๋วเลย
เนี่ยตัวนี้มันเป็นสลักเลย
ฮะ
สลัก
อืม
มันถอดได้เลย
ถอดได้ถอดได้ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเสียบตัวเทรลเลอร์ได้เป็นสลัก มาตรฐาน อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เสร็จร้อยเรียบร้อยด้วยดีนะครับผม น็อตก็ นี่ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้อง เอาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เอาจนมืดเลย
เอาจนเสร็จ
เอาจนมืดเลยครับ นี่ครับ โอ้สวยสวย <laughs> สวยเรียบร้อยครับผม เอาคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับผม เดี๋ยวการทดลองลากยังไงเดี๋ยวติดตามกัน คลิปหน้าครับกับเจ้า Revo Rocco ตัวนี้นะครับผมออกงาน เอาคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับ กดไลค์กดแชร์ก็ด้วยครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ อืม